สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ MTA What If City นะครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีนะครับนี่ลิงก์ต่างๆ อยู่ใต้คลิปใน Discord นะ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดกาชา 100 ลูกนะครับ แล้วก็จะพาไปดูหน่วยงานด้วยนะครับ จะมีหมอกับตำรวจนะครับ ถ้าใครอยากเป็นหมอกับตำรวจนะครับ ติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามล่ากระเป๋าหมูตัวนี้นะครับ นี่แต่ว่ามันเป็นของขายของแอดมินนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำของในเซิร์ฟกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่า donate บ้างนะครับ นี่สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ช่องทางใต้คลิปเลยนะครับ ทั้ง Discord แล้วก็เพจเลยนะครับ10 point เท่ากับ 10 บาทนะครับ ในเซิร์ฟนี้นี่ราคาถูกนะ ก็ราคาตรงๆเลยเนาะแล้วก็จะมีกระเป๋านะครับทุกคนนะสวยๆทั้งนั้นนะครับ มีเอมองอาร์ตด้วยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ150 GC เท่านั้นนะครับ อย่างถูกเนาะแล้วก็กาชาในเซิร์ฟนี้นะครับ ราคาแค่ 10 GC เท่านั้นนะครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ไว้ในอ้อมแขนของทุกคนนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟนี้ผู้เล่น 150 บวกๆเลยนะครับ คนอย่างเยอะก็ฝากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ผมก็ ลองทดสอบนะครับ เปิดกาชา 100 ลูกนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ของ rare อะไรบ้างหรือเปล่านะครับลองของ rare นี่จะเป็นสีแดงๆนะครับ ส่วนที่เป็น rare นะครับ ก็จะเป็นรถ Civic Type R นี่ครับทุกคนนะ นี่สวยๆเลยนะอันนี้เปิดครั้งแรกนะครับ ได้ซอยจุไม่ใช่สิก็คือ <laughs> ได้เป็นหมวกสีดำๆนะครับ นี่ได้มาแบบรัวๆเลยนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็จะมีหมวกลูฟี่ด้วยนะครับ ออกง่ายเหมือนกันเนาะสำหรับของสีแดงนะครับ นี่บอกเลยว่าถ้าเติมเข้าไปแล้ว น่าจะได้ของมาแบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับ และถ้าสมมติว่าเราได้ของมาซ้ำเราจะทำยังไงใช่ปะแล้วก็นำไปขายในเซิร์ฟได้นะครับ นี่ในเซิร์ฟนี้ขายของกันได้นะครับ ก็ขายเป็นเงินเขียวนะ นี่อยากรวยครับ ก็เอาของพวกนี้ไปขายได้นะครับ นี่ก็คืออาจจะขี้เกียจฟาร์มตังก็เอาของพวกนี้ไปขายได้เนาะ ก็ถือว่าได้ของมาแบบรัวๆนะ แล้วก็ได้ตังมาด้วยนะครับ นี่เห็นป่ะ เปิดทีเดียวก็อาจจะมีสิทธิ์ได้แฟชั่นมาทีเดียว 5 ใบแบบนี้เลยนะครับ โคตรเยอะนะ มีทั้งหมวกลูฟี่ มีผ้าปิดปากสีดำนะครับ แล้วก็หมวกไม่ใช่ดิ มันน่าจะเป็นหูฟังที่มีรูปแมวนะครับ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะครับ มีซอยจุด้วยนะทุกคนนะ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำซอยจุด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็คือเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตกแต่งได้นะครับ หรือว่าสวมใส่นะนี่ กดไปที่ตกแต่งนะ มันก็จะสามารถที่จะขยับได้ตามใจนึกเราเลยนะครับ นี่มีปุ่มขยับให้นะ ถ้ากดโอเคก็ กดไปที่ปุ่มขวาล่างนะครับนี่เป็นปุ่มเขียวๆนั่นแหละนะครับสามารถที่จะขยายให้มันใหญ่ๆได้นะสมมติว่าเราเปิดกาชาบางซีซั่นมาเราอาจจะได้ของเล็กๆนะเราสามารถที่จะขยายให้มันใหญ่โตได้แบบเกรียนๆก็ได้นะครับในเซิร์ฟนี้ไม่ว่ากันนะ <laughs> ผมเห็นหลายคนทำอยู่เป็น เหมือนถ้าสมมติว่าได้ของติดไหล่มาน่ะไอ้ตุ๊กตาเล็กๆน่ะเราสามารถขยายให้มันตัวใหญ่ๆแล้วก็มาขี่หลังเราได้นะครับแบบนั้นก็มีนะเคยเห็นคนทำอยู่นะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้ จะมีบัตร ฟาร์มด้วยนะครับเป็นบัตรฟาร์ม auto เนาะ นี่ในบัตรในเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถที่จะฟาร์ม auto ได้โดยการเข้าไปในวงเหลืองเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะฟาร์ม auto ได้อัตโนมัติเลยนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็จะกดฟาร์มปกติเนี่ยนะฟาร์มได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อแอดมินเหมือนกันนะครับแล้วก็การเก็บของในเซิร์ฟนี้ครับก็มีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเก็บได้ทีละ20นะครับแล้วก็นำไปใส่รถใช่ไหมแล้วเราก็แค่กลับมาเก็บใหม่นะครับแล้วก็เอามาใส่รถนะครับนี่แต่แอดมินก็อาจจะแนะนำว่าเราก็ฟาร์มรอบเมืองไปเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางนี่มันก็พาเราไปรอบเมืองเนาะขับรถรอบเมืองแล้วก็นำไปขายนะครับวนๆไปประมาณนั้นครับเหมือนกับ FiveM นั่นเองครับนี่ที่เราขับรถรอบเมืองแล้วก็กลับมาขายจุดเดิมนั่นเองครับนี่ก็ลองเล่นกันดูนะส่วนพี่วัวครับ <laughs> โคตรเหมือนเลยนะ เป็นโคขุนนะครับทุกคนนะนี่หลังจากที่เราได้เนื้อโคขุนมาครับสามารถนำมาทำซอยจุได้ตรงที่ร้านชายสี่หมีเกียวนะครับตรงนี้เลยนี่ทำให้ดูเลย แต่ว่าเราต้องมีหัวไชเท้าด้วยทุกคนนะ นี่กดแป๊บเดียวนะครับได้ซอยจุมาแล้วแล้วก็นำมากินได้เลยนะ <laughs> เพิ่มพลังงานในชีวิตของเราเนี่ยครับทุกคนนะนี่ craft เสร็จมีท่าเต้นเฟี้ยวๆด้วยส่วนตรงนี้ครับจะเป็นจุด craft นะครับนี่ทำงานทุกอย่างต้องมา craft ก่อนนะครับอย่างเช่นกล้วยมาทำเป็นคัพเค้กนะครับทุกคนนะมีหลายอย่างนะพวกเนื้อวัวก็มาแพ็คนั่นเองครับนี่ง่ายๆเนาะ นี่ก็ลองเล่นดูนะครับ2ชิ้นสามารถ craft ได้1อันนะก็ง่ายๆแหละนะครับนี่ craft เสร็จนะครับก็จะมีท่าแบบนี้นะ <laughs> กดยกเลิกกดตัว X นะทุกคนนะทุกอย่างนะกดยกเลิกกดตัว X นะครับทั้งการฟาร์มด้วยนะครับมาเล่นกันดูนะหลังจากที่เรา process เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาขายที่ตลาดได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายในเซิร์ฟนะครับมาดูกันนะว่าจะสวยแค่ไหนนะครับนี่แค่ข้างนอกก็แจ่มแล้วนะ อันนี้เป็นตลาดนะทุกคนนะนี่วิ่งเข้าไปข้างในครับนี่จุดขายอยู่ตรงนี้เลยนะครับดูง่ายๆนี่มีสบู่นกแก้วกับเหล้าขาวขายด้วยนะครับจังหวะนี้ <laughs> แล้วก็ของทุกอย่างก็สวยดีนะนี่กดซื้อกดขายนะครับเลือกโหมดได้นะครับเป็นสีเขียวกับสีแดงเนาะแล้วก็กดขายใต้ตัวเลขนะทุกคนนะตรงนั้นแหละนะครับง่ายๆนะต่อไปครับทุกคนมากินเหล้าขาวกัน การกินเหล้าขาวในเซิร์ฟนี้ก็ทำให้ตัวเราผ่อนคลายขึ้นนะครับ นี่กฎของเซิร์ฟนี้เนาะ ค่าความเครียดนะเป็นรูปเหมือนสมองนะครับ ทุกคนนะที่มุมขวาล่างนะครับ แล้วก็ จุดอาบน้ำจะอยู่ใกล้กับจุดขายของเลยนะครับ ดูในแผนที่ก็ได้นะง่ายๆนะครับ ติดๆกับโรงพยาบาลนะครับ ทุกคนนะนี่ตรงนั้นแหละนะ ดูใน minimap นะครับ แล้วก็ การอาบน้ำในเซิร์ฟนี้ต้องมีสบู่นกแก้วนะครับ ก็ซื้อจากร้านค้าทั่วไปได้นะครับ นี่นำมาถูนะครับ นี่ถูซอกนั้นซอกนี้นะครับ ทุกคนนะนี่มิติใหม่ของการอาบน้ำนะครับพายกระเป๋าอาบน้ำ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยทุกคนเลยนี่มันจะได้ไม่ต้องถอดเยอะนะครับ นี่ก็รีบๆนะครับ ช่วงนี้วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ต้องรีบหาตังค์และต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาฝึกการเป็นหมอนะครับ ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้เป็นหมอแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับนี่ถ้าใครอยากเป็นก็ไปติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ จะมีห้องเปิดทดสอบอยู่นะครับ ทุกคนนะนี่วิ่งมาหาตาลุงคนนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็เข้างานนะครับ สังเกตที่ชื่อผมนะครับ ก็จะกลายเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นยศของหมอเองครับ ทุกคนมองเห็นเราก็จะเท่แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นหมอเท่นะครับทุกคนนะนี่มีชื่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นหมอทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยืนหัวโดกันอยู่นะครับ ก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ ข้างล่างเนาะมีคนต้องการความช่วยเหลือครับ ตอนเนี้ยโดนเมียตบอะไรเงี้ยมั้ง <laughs> ให้เราพิมพ์ กด F8 นะครับ แล้วก็พิมพ์ M เว้นวรรคกำลังไปแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะรู้นะว่าเรากำลังไปนะครับ และให้เราวิ่งออกมาด้านนอกมาเบิกรถนะครับ ตรงนี้เลย นี่รถปริศนาก็จะวาร์ปออกมานะครับนี่ให้เรารถไปเลยนะครับ กด double H จุนะครับนี่ double H นะกดเข้าไปเลยนะครับ กด double H 2ทีนะครับ ไฟหวอก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปิด map ดูด้วยนะครับ F11 นะเปิด map นี่ แล้วก็จะมีจุดคนไข้อยู่นะครับ แดงๆเล็กๆนี่แหละนะครับนี่ก็อยู่นะว่าคนไข้อยู่ไหนแล้วก็ปักหมุดไปได้เลยนะครับพอเรามาถึงแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แค่กดตัว B ครับ แล้วก็คลิกขวาที่คนไข้นะครับ สังเกตจากอาการเขานะครับ นี่ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ตายเนาะแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปนะครับ ก็จะมีอุ้มด้วยนะ อุ้มเอาไปกลับไปที่โรงหมอเราก็ได้นะครับ นี่หลังจากที่เราทำงานเราก็ได้ตังค์นะ สังเกตดูเมื่อกี้ได้500นะครับ แค่นี้เลยนะ หมอก็มีงานทำแล้วนะครับ นี่ก็จะขอบคุณกันไปนะครับ นี่หลังจากที่เราทำงานเสร็จเราก็แค่เอารถหมอกลับไปที่โรงหมออีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ง่ายๆเนาะ แล้วก็ การสตาร์ทรถครับ กดตัว K นะครับ ส่วน ตัว L เนี่ย น่าจะเป็นการคาดเข็มขัดนะนี่ลองมาขับรถดูนะครับตอนที่เราขึ้นรถนี้มันจะมีข้อความไกด์บอกอยู่นะนี่ลองเล่นดูนะครับแล้วก็มาเก็บรถตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหลักสูตรของหมอเบื้องต้นนะครับต่อไปครับทุกคนมาเป็นตำรวจกันเถอะนี่มาแล้วครับตอนนี้ผมเข้ามาที่สน.นะครับเป็นเด็กใหม่นั่นเองครับนี่เด็กใหม่ต้องมาเข้าเป็นตำรวจตรงนี้นะครับเข้าเวรครับทุกคนนี่ก็จะได้ยศขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับโคตรเท่นะเป็นสีน้ำเงินครับ ก็เฟี้ยวดีเนาะ นี่สวยนะครับเป็นชื่อของเราด้านบนหัวนะครับไปเดินชิวโชว์สาวในเซิร์ฟได้นะครับเฮ้ยพี่เป็นตำรวจนะอยากขึ้นขี่หลังรถพี่หรือเปล่าเนี่ยขี่ตัวพี่ก็ได้ว่าเป็นนั่น และเราก็เบิกรถได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับมีรถถังด้วยนะครับแอบกระซิบนี่ขับออกไป พาสาวไปขับรถเล่นน่าจะชิลนะครับเนี่ย <laughs> พาสาวขึ้นรถถังเหรอแล้วก็พอเราขึ้นรถนะครับก็การบังคับคล้ายๆกับรถพยาบาลเนี่ยนะกดตัว L ด้วยนะครับคาดเข็มขัดนะถ้าไม่คาดนี่อาจจะพุ่งออกมานอกกระจกได้นะทุกคนนะ นี่ แล้วก็ตรวจเวรปกตินั่นแหละนะส่วนมากโจรมันก็จะอยู่ในสถานที่ผิดกฎหมายทั่วไปนะครับนี่เราก็หาได้นะครับก็แนะนำเป็นจุดจกปูนแล้วกันนะครับนี่มานอนชิลรอเลยนะครับถ้าเจอผู้กระทำผิดนะครับแล้วก็ออกไปคุยนะครับเอ้ยพี่ทำอะไรนั่นหรือว่าออกไปค้นตัวก็ได้นะครับแต่ถ้าผู้กระทำผิดหรือว่าโจรนะครับมันไม่ยอมนะครับก็ต้องขับรถตามมันไปนะครับแบบนี้เลยนะ ครับตามไปครับโอ้โห บอกให้ค้นตัวนิดเดียวไปซะแยะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวนะครับเราก็ต้องขับรถตามไปนะครับการ ค้นตัวนี่มีทั้งค้นตัวละครของเขาเนาะแล้วก็ ต้องค้นในรถของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาค้นแล้วกันนะนี่แล้วก็ถ้าเราไปกับเพื่อน2คนนะครับให้เพื่อนอีกคนนึงยิงยางก็ได้นะครับนี่ก็คือตำรวจเขาก็มีปืนแจกด้วยทุกคนเลยนี่แจกไปขนมเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไปครับนี่ต้องใช้ทักษะนิดนึงนี่หลังจากที่โจรหนีไม่ได้นะครับเราก็เข้าล็อกกุญแจมือแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อุ้มขึ้นมาด้วยนะกันเขาจะวิ่งหนีนะครับนี่แล้วก็ วิ่งมาที่ท้ายรถครับเช็คดูด้วยนะครับว่าในท้ายรถมีอะไรอยู่บ้างนะครับนี่ตอนที่เช็คนะเราต้องวางเขาลงก่อนเนาะไม่เหมือนเมื่อกี้นะอุ้มอยู่มันก็เลยเปิดไม่ได้สักทีนะครับนี่หลังจากที่ค้นเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับเลยครับนี่ หรือว่าจะส่งตัวก่อนก็ได้นะส่งตัวไปคุกอะไรก่อนก็ได้นะครับนี่หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะนี่แล้วก็พามาเก็บรถนะครับแล้วก็เข้าไปห้องสอบสวนนะครับจังหวะนี้นี่ถ้าทำผิดก็จะโดนดีแบบนี้แหละนะครับนี่ถ้าโจรโดนจับเรื่องใหญ่นะประมาณนั้นนะครับนี่ story นิดนึงนะครับนี่ก่อนที่จะส่งเข้าห้องขังคุกขี้ไก่นะครับนี่มายึดของกลางด้วยนะครับเสร็จตำรวจแล้วจังหวะนี้ ได้ปูนตาเสือมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ตาอะไรไม่รู้มองไม่ชัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปครับสามารถที่จะเรียกหมายจับรายชื่อนักโทษ แล้วก็รถที่ สามารถยึดรถได้ด้วยนะ เอารถ ยึดรถเข้า กลุ่มได้นะครับนี่เข้ากู่ประมาณนั้นนี่ไงรถที่ถูกยึดมีแบบนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ แจ้งข้อหาได้นะครับ เขาทำอะไรผิดเนาะแล้วก็มีค่าปรับด้วยนะครับนี่หลังจากที่ใส่ค่าปรับแล้วนะครับแล้วก็แค่ส่งเขาไปที่คุกนะครับนี่กดไปที่เลข7นะเลข7ในคีย์บอร์ดนะครับก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครเล่นนี่เขาก็จะอธิบายแนะนำอยู่แล้วนะครับมีฝากขังอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับ ยกเว้นโยนลงทะเลนะครับแค่นั้นแหละนะนี่ลองมาเล่นดูนะครับ เป็นหมอเป็นตำรวจนี่สนุกนะเป็นหน่วยงานนะครับ ลองดูนะครับทุกคนนะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเซิร์ฟ MTA ลองมาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ เล่นง่ายในเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าติดตั้งไม่เป็นอะไรต่างๆ ดูใน YouTube ดูนะครับ มีคนสอนติดตั้งเพียบเลยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้นะครับ ลิงก์ต่างๆ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม